สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว และรัฐวิสาหกิจที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ จะต้องกดไม่เข้าร่วมโครงการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับโครงการเราชนะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด 7,000 บาท และเปิดให้ลงทะเบียนในเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในส่วนของประชาชนนะคะ แต่ถ้าหากว่าในส่วนของร้านค้าสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ ในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ยังคงสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ค่ะ สำหรับข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราวของรัฐ รวมไปถึงรัฐวิสาหกิจนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ จะต้องไปกดไม่เข้าร่วมโครงการ ผ่านแอปเป๋าตังในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าเขามีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ ว่าข้าราชการลูกจ้างของรัฐ รัฐวิสาหกิจนั้นอยู่ในข้อยกเว้นค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเราชนะได้ ถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ก็จำเป็นต้องเตรียมตัวที่จะเข้าไปกดไม่เข้าร่วมโครงการนะคะ มาดูค่ะสำหรับเงื่อนไขก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วเขามีเงื่อนไขแจ้งเอาไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ ที่ หน้าเว็บไซต์ก่อนที่เราจะลงทะเบียน แต่ฝ้ายมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของระบบมากกว่าที่เขาคัดกรองมาแบบนี้นะคะ คงไม่ใช่ความผิดพลาดของตัวผู้ลงทะเบียนเองอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแต่เราก็จำเป็นต้องไปกดยกเลิกด้วยตนเองนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยค่ะว่าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์จะเข้าร่วมโครงการเราชนะนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คร่าวๆค่ะสำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆมีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ๆ เราต้องอ่านให้ครบถ้วนทุกข้ออย่างที่ฝ้ายเคยบอกเอาไว้นะคะ สำคัญจะอยู่ที่ข้อ 1.3 ค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะ ประชาชนซึ่งไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เป็นผู้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน หรือโครงการคนละครึ่งที่ผ่านการยืนยันตัวตน เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง ภายในวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานี้แหละค่ะ และที่สำคัญเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีเป๋าตังอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ประชาชนนอกเหนือจากข้อหนึ่งหมายถึงนอกเหนือจากนี้นะคะ จะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ภายในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ นั่นก็หมายความว่าเป็นบุคคลกลุ่มที่ 3 กลุ่มนี้หมายถึงคนกลุ่ม 2 นะคะ กลุ่มนี้หมายถึงคนกลุ่มที่ 3 คือลงทะเบียนใหม่นั่นเอง คราวนี้เขาบอกมาอีกต่อนึงค่ะว่าคุณสมบัติจะต้องเป็นยังไง เป็นผู้มีสัญชาติไทยที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ 19 มกราคมนี้ค่ะ ไม่เป็นผู้ ประกันตนตามมาตรา 33 แห่งกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคม ณ วันที่ 19 มกราคม 64 นะคะ ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐนะคะ ไม่เป็นข้าราชการเห็นไหมคะเขาบอกไว้ชัดเจนนะ ไม่เป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง ไม่เป็นผู้รับ บำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะคะอยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้อยู่ในระบบฐานภาษีกรมสรรพากรที่มีเงินได้พึงประเมินในปีภาษี 62 เกิน 300,000 บาท ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 63 นะคะ ส่วนเรื่องของเงินฝากเขาก็ได้อธิบายความหมายเอาไว้เพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถไปอ่านดูเพิ่มเติมได้ แต่ว่าคร่าวๆคือให้รู้ว่าข้าราชการ ลูกจ้างของรัฐ และรัฐวิสาหกิจนั้นไม่สามารถเข้าร่วมได้อยู่แล้วนะคะ แจ้งเตือนกรณีผู้ที่เป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว และรัฐวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกัน ที่ถูกระบุว่าได้สิทธิ์เราชนะ ขอให้เตรียมเข้าไปกดไม่เข้าร่วมโครงการด้วยตนเองนะคะ ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้บนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะถูกเรียกเงินคืนในภายหลังได้นะคะ และที่สำคัญเราไม่ได้อยู่ในคุณสมบัติที่รัฐบาลกำหนดไว้ และหน่วยงานต้นสังกัดอาจดำเนินการทางวินัยได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะ โทร 02 273 9020 ค่ะ 02 273 9020 ต่อไปที่ 3250 3423 3424 และ 3425 ได้เลยค่ะ หรือโทรไปที่เบอร์นี้ก็ได้ Call Center ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ 02 15 ตัวและ 42 ตัวนะคะ 02 15 ตัว 42 ตัว จำง่ายๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ